ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1418 ตอน พลิกชะตากับเทวดาเล่นดิน ความศรัทธาที่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีความเคารพและศรัทธาหลวงปู่สวงอย่างหาที่เปรียบมิได้ ขนาดที่ว่ามีอาจารย์มาทักว่า เธอ คือสายลูกหลานหลวงปู่สวง ทั้งๆที่ในครั้งแรกเธอไม่เคยได้รู้จักกับหลวงปู่สวงเลย จนอาจารย์ท่านนั้นได้ให้เหรียญหลวงปู่สวงกับเธอ ทำให้เรื่องราวอภินิหารได้เกิดขึ้นกับเธอบ่อยมากๆเรามารับฟังเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวงจากปากของน้องหนึ่งกันเลยครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลจ้าสวัสดีจ้า น้องอะไรเอ่ย
อ๋อชื่อหนึ่งอะค่ะ
หนึ่ง
พอดีหนูติดสายกับอาจารย์แก้วเมื่อกี้นี้ถามกันแล้วแกอยู่ไม่ไกลแกอยู่ไม่ไกลจากหนูเลยหนูอยู่หนองกี่แกอยู่ปราสาทใช่อยู่ใกล้ๆกันเลยหนูดีใจมากหนูเลยคิดว่า
อ๋อ อ่า จริงเหรอ เหรอ เหรอ อืม
เมื่อคืนนี้หนูฝันหนูเลยคิดว่าตรงนี้แหละน่าจะใช่เพราะว่าหนูฝันว่าสถานที่ตรงนี้แบบ
เหรอ
เหมือนแบบมันเป็นวัดอยู่ใกล้ๆวัดอะไรอย่างนี้สักอย่างนี่แหละแล้วคนนุ่งขาวห่มขาวเต็มเลย
เหรอแล้วก่อนที่เราจะฝันเนี่ยเกิดยังไงเริ่มแรกยังไงนะ
ก่อนที่จะฝันเหรอคะที่ว่าจะฝันนะอุ้ยหนูน่ะเคารพหลวงปู่สวงมาตั้งแต่หนู6
เออ อืม
ปีที่แล้ว
อืม
พอดีหนูเดินสายแบบปฏิบัติมากับครูบาอาจารย์หนูและครูบาอาจารย์หนูอ่ะท่านน่ะเคารพหลวงปู่สวงมากท่านอยู่ศรีสะเกษเหมือนกัน
เหรอ
แล้วท่านถามหนูคำนึงว่ารู้จักหลวงปู่สวงไหมแกเห็นหน้าหนูครั้งแรก
เหรอ
หนูบอกว่าหนูไม่รู้จักค่ะหนูบอกว่าหนูไม่เคยได้ยินพระรูปนี้เลยเพราะว่าหนูเป็นคนโคราชห
อืม อ๋อ
นูก็เลยได้ยินแต่หลวงพ่อคูณที่แบบดังๆ
อืมอืม อืม
หนูเลยบอกแบบนี้ค่ะแล้วแกก็เลยบอกว่าท่านน่ะเป็นเทวดาเดินดินนะเก่งนะแล้วเราน่ะเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ด้วยนะ
เหรอ
เราเป็นลูกหลาน ใช่ตั้งแต่นั้นมาหนูก็เลยขอพรแต่หลวงปู่แล้วหนูก็ได้ไปสร้างพระที่กระท่อมหลวงปู่อันนึงอะค่ะที่อยู่เส้น24อะค่ะที่อยู่ติดถนนนะคะ
อืม เออ เส้น 24 เออชื่ออะไร
กระท่อมเขาเรียกกระท่อมหลวงปู่สวงเลยคือคุณลุงคนเนี้ยเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้แล้วหลวงปู่อ่ะเคยไปอยู่ที่นี่เคยไปอยู่กระท่อมที่นี่ใช่
อืม อืม อืม
แล้วทีนี้ครูบาอาจารย์น่ะเลยพาหนูอ่ะไปทำบุญที่กระท่อมนี้มีการสร้างพระมีการสร้างหลังคา
อืม
เอาดินไปถมคือทำให้ที่นั่นน่ะแบบเหมือนว่าให้หลวงปู่อะค่ะ
อืมอืม
คือลูกหลานเวลาได้พรอะไรก็แบบจะไปถวายที่นั่นไปทำที่นั่น
อืม
อยู่เส้น24ก่อนถึงขุขันธ์นะคะอยู่ขวามือถ้าวิ่งไปอุบลนะคะตรงนั้นพวกหนูจะไปสร้างพระไว้3องค์แล้วก็มีองค์พระพิฆเนศแล้วก็เอาดินนะคะเข้าไปถมที่
อืม อืม อืม
เคยคุยกับเจ้าของที่ว่าจะสร้างรูปเหมือนหลวงปู่สวงอะตรงนี้แล้วสูงสูงมากๆแต่พอดีว่าลูกสาวเขาน่ะคือไม่ยอมให้พวกเราทำเพราะว่ากลัวชาวบ้านน่ะจะพูดนะคะว่า
อืม อ้าว เออ
มีวัดอยู่แล้วไม่อยากให้ทำตรงนี้เดี๋ยวจะหาว่าเราอ่ะมาทำอะไรที่นอกเหนือจากวัดแล้วคนแบบจะไม่ไปวัดกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่แต่ลูกหลานน่ะมีความศรัทธาที่อยากทำเพราะว่าเคยพูดตั้งสัจจะกันแล้วอะค่ะว่า
อืม
บางคนได้พรก็จะซื้อเสาลงให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยหมดก็เลยจบโครงการตรงนั้นไป
เออ เหรอ
แต่ใช่ค่ะแต่หนูน่ะเคารพหลวงปู่คือ
อืม
หนูไปขอพรครั้งแรกเลยหนูจำได้เลยหนู
อืม
จะเดินทางไปทำงานที่101แล้วหนูไปขอเรื่องงานกับท่าน
อืมอืม
แต่ท่านน่ะชอบให้โชคหนู ใช่
<laughs>
หนูเคยเสี่ยงเซียมซีตรงข้างหน้ารูปเหมือนหลวงปู่อะค่ะเคยเสี่ยงเซียมซี
ที่ไหนที่หลวงปู่ที่ไหน
แล้วก็ได้เลข ตรงเส้น24นี่แหละค่ะ
อ๋อตรงนี้เหรออ๋อ
ถ้า search ใช่ถ้าไปจะเห็นพระพุทธรูปเป็นพระองค์สมเด็จพระปฐม3องค์อะค่ะที่อยู่ในพื้นที่กระท่อมหลวงปู่
อืม อืม
ไปเห็นเลยอยู่ขวามือใช่ค่ะ
อืม
นั่นแหละค่ะแล้วก็หนูเลยอธิษฐานหนูก็เลยเสี่ยงเซียมซีได้เลข3ตัว
อืม
แล้วหนูก็ขับรถไปวัดไพรพัฒนาหนูก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ที่นั่นหนูก็เลยถูกเลขท้าย3ตัวเพราะว่า
อืม อืม
หนูอยากไปลอดสรีระร่างท่านนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมานะคะหนูก็เคารพท่านมาแบบหนูไม่เคยเห็นท่านตัวจริงหรอกแต่ว่าบางทีอ่ะหนูชอบตั้งจิตอธิษฐานว่าหลวงปู่บางทีหนูอ่ะโง่เป็นมนุษย์ไม่ค่อยรู้อะไรหลวงปู่จะมาเข้าฝันหรือจะอะไรยังไงก็
เออ <chuckles>
ช่วยบอกหนูหน่อยสื่อบอกหนูหน่อยก็เหมือนล่าสุดนี่แหละคือหนูสุดๆนะคะ
อืมอืม เหรอ
คือแบบสุดๆมากเลยหนูก็เลยกำหนูมีเหรียญหลวงปู่3เหรียญหนูได้จากหลวงพ่อสุทิน
อืม อืม สุทิน
หลวงพ่อสุทินแกเคยค่ะสุทินเหมือนท่านเคยเดินเหมือนท่านเคยติดตามหลวงปู่อะค่ะตอนหลวงปู่มีชีวิต
อืม เหรอ
แต่ตอนเนี้ยท่านไม่อยู่แล้วค่ะท่านไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนแล้วต้องถามคนที่อยู่กระท่อมตรงนั้นนะคะเพราะว่าสนิทกัน
อืม เหรอ
ทีนี้หนูเลยได้เหรียญมา3เหรียญเพราะตอนนั้นนะครูบาอาจารย์พาหนูสร้างพระ
อืม อืม
แล้วก็เลยได้เหรียญเนี่ยมาปลุกเสกแล้วหนูก็เลยเก็บ3เหรียญเนี่ยไว้ และอาชีพของหนูคือดูดวง
เหรอ
หนูก็ขอบารมีค่ะห
<chuckles>
นูดูดวงพญานาคหนูขอพรหลวงปู่ทุกครั้งเวลายกขันครูจะดูดวงอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
ก็ขอให้หนูทายแม่นดูแม่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ได้ช่วยเหลือลูกหลานพญานาคเพราะว่าหนูเคยฟังดูว่าหลวงปู่เกี่ยวข้องกับพญานาคด้วย
อืมอืม อืมอืม
ใช่หนูเลยศรัทธาหลวงปู่แต่ที่หนูเจอปาฏิหาริย์เนี่ยคือเนี่ยค่ะเร็วๆนี้ล่าสุดคือ
อืม
หนูกำเหรียญหลวงปู่แล้วหนูก็ร้องไห้หนูสวดมนต์หนูร้องไห้หนูก็บอกว่าหลวงปู่หนูน่ะอาจจะเป็นลูกที่แบบไม่ได้มีเพียบพร้อมให้พ่อกับแม่เคยทำให้พ่อแม่แบบเจ็บช้ำน้ำใจเสียใจมีน้ำตาหนูรู้ว่าหนูตกนรกทั้งเป็น
อืม อืม อืม
แต่หนูน่ะอยากตอบแทนพระคุณพ่อแม่จังเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ย หนูก็ขอพรแกเรื่องงานเรื่องโชคเรื่องงานแล้วพอล่าสุดนี่แหละค่ะที่หนูขอก็ฝันเลย
อื ม เหรอ
ฝันว่าเป็นคนจีนนะคะ
เป็นคนจีน
เป็นคนจีนเป็นผอมๆ แต่หน้าตาน่ะคล้ายๆอาแปะลงสีมาก
อ๋อ
หนูก็เลย
อาแปะลงสีที่ว่าเหรียญดังๆเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่แต่หนูคิดว่ายังไงก็เป็นหลวงปู่
อืม อืม
ยังไงหนูก็คิดว่าต้องเป็นหลวงปู่พอหนูตื่นขึ้นมา หนูก็มานั่งคิด ก็มาบอกหนูว่าลื้ออ้วนเอาคนจีนน่ะมานะเนี่ยเอาข้ามเรือข้ามอะไรมาให้เลย
อืม
เนี่ย9 คนแต่เขาตายหมดนะบอกหนูแบบนี้
อืม
หนูก็เลยเอ้าเขาตายหมดเป็นไรตายคะแล้วก็ความฝันหนูก็ตื่นขึ้นมาแล้วหนูก็เลยมานั่งคิด คนจีน9 คนก็9ตายก็0จีนคนจีนก็ตี7 4อะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนหน้าที่หนูจะฝันเห็นหลวงปู่อะค่ะหนูฝันเห็นครูบาอาจารย์ว่าขับรถมาหาหนูที่บ้าน
อืม
แล้วทะเบียนรถท่านน่ะ6770หนูก็เลยบอกแฟนว่า
อืม
หนูน่ะชอบมากเลยเลขนี้0770หนูชอบมากหนูก็เลยบอกไปแบบนี้แล้วเมื่อวานเนี่ย
อืม อืม
ก่อนหนูจะซื้อหวยหนูก็ไปบ้านพี่คนนึงแฟนหนูบอกว่าบ้านคนเนี้ยชอบเล่นว่าว
อืม อืม
เนี่ยที่เขาเล่นว่าวแล้วดังทุกวันใกล้ๆบ้านเราอะ
เหรอ
ลองไปถามเขาดูว่าเขาทำว่าวไหมใช่อยู่หลังท้ายป่ายางบ้านหนูเลย
อืม เอ๊ะป่ายาง
หนูก็เลยขับมอไซค์
ที่ลูกตาเบ๊าะเปล่า
ไม่ค่ะหนูอยู่ป่ายางที่หนองกี่อะค่ะอยู่บุรีรัมย์
อ๋อ อ๋อหนองกี่
ใช่ ค่ะบุรีรัมย์เสร็จแล้วหนูก็เลยขับรถไปหาเขาเพื่อที่จะให้เขาทำว่าวให้หลวงปู่
อืม อืม
หนูก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะถูกหวยหรือไม่ถูกหวยแต่หนูอยากทำ
อืม
หนูเลยเจอเมียเขาแล้วหนูก็หันมองทะเบียนรถเอ้าทำไมให้มองทะเบียนรถทะเบียนรถเขาว่า 70หนูก็เลยมองหนูว่าเอ้าเลขหนูเลยบอกเมียเขาว่าเลขนี้หนูชอบมากเลยพี่แล้วเผื่อหลวงปู่ให้โชคหนูเนาะวันนี้หนูจะมาสั่งทำว่าวให้หลวงปู่ก็เลยบอกไปอย่างนี้ค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วหนูก็ยังนั่งคิดอยู่ว่ามี3ที่ที่หนูอยากไปถวายว่าวแล้วหนูก็ร้องไห้ว่าหนูอยากไปกราบหลวงปู่มากหนูคิดว่ามีอยู่บ้านลุน
อืม อืม
แล้วก็บ้านแล้วก็กระท่อมหลังแรกเลยค่ะที่หลวงปู่ไปคือจะบกอะไรอะค่ะ
เออฮะ อ๋อบ้าน
ที่บ้านจะบกอะค่ะ
เอออืมอืม
ใช่ แล้วก็ที่วัดนะคะที่วัดที่มีปู่ศรีสุโธอะค่ะเพราะว่าหนูน่ะเคารพปู่ศรีสุโธมาก วัด
วัดที่มีปู่
พลานเพชรอะไรไหม
ที่ไหนที่ไหน อ๋อพลานเพชรอ๋อ
ใช่ นั่นแหละค่ะหนูอยากไป 3ที่นี้แต่เมื่อคืนเนี่ยหนูสวดมนต์เสร็จหนูเลยตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าหลวงปู่อยากให้หนูไปกราบที่ไหนแล้วก็ให้หนูเอาว่าวไปถวายที่ไหนก็ให้มาในนิมิตฝันหนูก็ได้
อืม
หนูตั้งจิตอธิษฐานอย่างนี้หนูก็เลยฝันเห็นคนนะคะนุ่งขาว
อืม
แล้วก็นั่งเรียงกันนะอย่างเยอะแล้วก็มีครูบาอาจารย์หนูอะค่ะที่นับถือหลวงปู่นี่เลยค่ะยืนอยู่
อืม อืม อืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเราอะนำศพคนน่ะมา21ศพ
อืม
อยู่เนี่ยอยู่ด้านนี้กองเรียงเอาไว้อยู่ไปหาฟืนหาไม้แล้วเอามาเผาเขา
อืม
หนูน่ะ
อืม
ก็เลยไปวิ่งหาฟืนมาเผาไปวิ่งหาฟืนมาเผาแล้วหนูก็เลยถามว่าที่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรคะ
อืม
แกก็เลยบอกว่าเหมือนเป็นการทำบูชายัญสถานที่แห่งนี้
อืม
เหมือนเขาทำบูชายัญหนูก็มานั่งคิด
อืม
แล้วหนูก็เลยบอกว่าหลวงปู่หนูโง่อีกแล้วตรงไหนเหรอหลวงปู่ที่แบบเหมือนประมาณว่า เกี่ยวข้องกับบูชายัญและสถานที่ตรงไหนที่ยังสร้างกระท่อมหลวงปู่ไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่มีรูปเหมือนหลวงปู่หนูอยากไปตรงนั้น
อืม อืม อืม
หนูก็เลยนึกถึง อาจารย์แก้วหนูตอนแรก
อืม
หนูก็ไม่คิดถึงอาจารย์แก้วหรอกหนูเลยโทรถามอะค่ะ ว่าตรงไหนที่ยังสร้างไม่เสร็จ
อืม
พอเมื่อกี้หนูเลยถามอาจารย์แก้วว่าอาจารย์แก้วอยู่ไหนอาจารย์แก้วบอกว่าอยู่ปราสาทหนูก็เลยบอกอ๋อ อำเภอปราสาทนะก็เป็นเมืองต่ำแล้วก็เกี่ยวข้องกับปราสาทหินพนมรุ้งแล้วก็เมื่อวานเนี่ยเพิ่งมีงานจัดงานนะคะ
อืม อืม
เป็นครบรอบของปราสาทหินพนมรุ้งเพราะตรงนั้นเขาทำบูชายัญใช่ค่ะ
เหรอ อืม
เขาเพิ่งมีการจัดงานฉลองอะค่ะ ฉลองตรงปราสาทหินพนมรุ้ง
อืม
ซึ่งก็อยู่ตรงใกล้ๆอำเภอปราสาทเลย
อืมอืมอืม
หนูก็เลยว่า
เออ
สงสัยหลวงปู่อยากให้ไปตรงนี้ แล้วหนูก็บอกหลวงปู่อยู่นะวันนึงหนูอยากไปรำถวายหลวงปู่นะเพราะว่าหลวงปู่อ่ะ ชอบการดูนางรำเกี่ยวกับอัปสรามาก
อืม
ใช่ เพราะว่าหนูเคยบนขอพรหลวงปู่ว่าถ้าหนูได้เนี่ยหนูจะรำถวายหลวงปู่และรำเพลงอัปสราค่ะ
รำเรารำได้เหรอ
แล้วหนูไม่เคยรำเป็นไม่เคยรำได้ แต่ก็ยกมือขอท่านนะคะ
อืม
ว่าให้หนูรำเป็น
เหรอ
หนูเคยได้ไปแคสหนังเรื่องพญานาค
อืม
สุวรรณาคาค่ะ
อืม
หนูก็ได้แล้วหนูก็รำเป็นแล้วรำแบบจะออกรำทางเขมรหมดเลยก็เลยจำคำที่ครูบาอาจารย์บอกว่าก็เราน่ะเป็นลูกเขมรเราอ่ะเป็นลูกหลานหลวงปู่สวง
อืมอืม เหรอ อืม
เออแกบอกหนูแบบนี้ค่ะว่าเราเป็นลูกหลานทำไมเราถึงรำเป็นเราไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องอะไรเลยเห็นไหมทำไมเรามันรำออกมาตรงเป๊ะหมดเลย
อืม
ใช่
อืม
หนูก็เลยแต่เชื่อไหมเมื่อวานนี้หนูเสียใจมากหนูนั่งร้องไห้ที่หนูไม่ได้ซื้อ 3ตัวหนูซื้อแต่2 ตัว
ว่า เหรอ
ใช่หนูเลยคิดว่าไม่เป็นไรหรอกหลวงปู่
อืม อืมปู่ให้แค่นี้นะ
หนูอาจจะได้งาน หนูก็เลยคิดว่า
อืม
หนูอาจจะได้งานก็ได้ที่หนูขอหลวงปู่อยู่เพราะว่าพรุ่งนี้เขาก็จะเดินเรื่องเดินงานให้หนูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่า
เออเกี่ยวกับอะไรงานเกี่ยวกับอะไร
เป็นเกี่ยวกับที่ดินนะคะเป็นนายหน้าที่ดินแล้วพี่เขาก็บอกว่าจะเอาเคสของหนูเนี่ยเข้าพรุ่งนี้ที่ออฟฟิศให้
เหรอ อ๋อ
ใช่ค่ะหนูก็เลยบอกหลวงปู่อยู่เพราะว่าหนูตั้งจิตอธิษฐานมาตลอดว่า
อืม
ถ้าหนูได้งานแล้วมีเงินตรงเนี้ยหนูอยากไปร่วมสร้างอะไรที่เกี่ยวกับหลวงปู่ที่แต่ละสถานที่ยังทำไม่เสร็จ
อืม อืม
แล้วหนูดูข่าวอะว่าที่วัดไพรพัฒนาน่ะมีคนขโมยรูปปั้นองค์ปู่ไป
อืม อืม ฮะ
เขาว่ามีการยกรูปเหมือนหลวงปู่ไปอะค่ะว่ารูปเหมือนหลวงปู่หาย
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่หนูเห็นออกข่าวอะค่ะออกข่าวเมื่อ
เออนานนะ นานยัง
เดือนมีนานี่แหละค่ะก็หนูยังตกใจเลยอะเอ้า
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ หนูเลยแบบตกใจหนูเลยว่าใครมันกล้ารูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ จากคำบอกเล่าของน้องหนึ่ง ทางช่องได้กราบเรียนสอบถามหลวงพ่อพุฒแล้วได้รับทราบว่า รูปหล่อหลวงปู่สวงนั้นหายจริงแต่ไม่ใช่ที่วัดไพรพัฒนาเป็นวัดพระพราชลารามตำบลทุ่งกุลาจังหวัดร้อยเอ็ด
เวลาครูบาอาจารย์พาหนูไปสร้างพระที่ไหนอะค่ะ ทุกสถานที่จะมีรูปเหมือนหลวงปู่สวงกับรูปเหมือนหลวงพ่อสมเด็จพุทธาจารย์โตแล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อืม
จะมี3 องค์เนี่ยค่ะจะไปนั่งจะไปวางไว้อยู่หน้าพระประธานอย่างเนี้ยถ้าเส้น24ค่ะก็มีครบ3องค์เลยค่ะอยู่ตรงกระท่อมอยู่ด้านหลังหลวงปู่
อืมอืม อืม เหรอ
ใช่
อืม
ถ้าตั้ง GPS ก็ขึ้นมาเลยค่ะว่ากระท่อมหลวงปู่สวง224ก็จะเจอพิกัดเลยใช่ค่ะตรงนั้นจะเป็นลุงสนิท
อ๋อ อืมเออแล้ว ที่ว่าไปทำองค์ละ4,000นี่มันเป็นรูปร่างยังไงอ่ะ
เป็นองค์สีทองค่ะเป็นสีทองเลยหนูมีร้านประจำ
เออเป็นหล่อเรซิน หล่อเรซินใช่ไหม
น่าจะใช่ค่ะ4,000 กว่าเป็นสีทองเป็นรูปท่านนั่งยิ้มอะค่ะ
อืม ขนาดไหนขนาด
หนูบอกขนาดไม่ถูกแต่หนูน่ะไปสั่งที่ร้านนี้กันประจำเลยอยู่ที่โคราช ใช่ค่ะแล้วเขาก็เคารพศรัทธาหลวงปู่สวงด้วยมากๆใช่ค่ะอันนี้ปั้น
เหรอ อืม
เป็นสีทองหมดเลยอะค่ะ เป็นสีทองแต่ว่าไม่ใช่ทองออกเหลืองนะคะทองจะออกเป็นแบบน้ำตาลแบบหนูพูดสีไม่ถูกอะค่ะเดี๋ยวหนูจะลองขอรูปกับเพื่อนๆนะคะที่เวลาไปกระท่อมหลวงปู่ที่เส้น224อะค่ะ
อืม อืม
ใช่เพราะว่าหลวงปู่ท่านไปอยู่ที่นั่นไปเล่นว่าวไปแล้วก็ไปตั้งอยู่ที่นั่นเลยแล้วเจ้าของอะค่ะก็เล่าให้หนูฟังหมดเลยหนูถามแกไง
อืม อืม
ว่าลุงแกชื่อลุงสนิทเนาะหนูก็ถามว่าลุงสนิทหลวงปู่มาอยู่ที่นี่ได้ไงอะไรยังไงแล้วก็จะมีแล้วแกก็จะเล่าให้ฟังเนี่ยชอบโยนเงินเข้ากองไฟตรงนี้เลยไอ้หนูหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแก
อืม อืมอืมอืม
ก็จะชี้ให้หนูดูแกชอบอยู่ตรงนี้แล้วแกน่ะชอบมานั่งกาต้มกาน่ะอยู่ด้านหลังนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืม อืมอืม
อยู่กับแม่ตะเคียนจะมีแม่ตะเคียนอยู่ตรงนั้นด้วยกับท่าน
อืม
หนูก็เลยศรัทธาหนูก็เลยไปแต่ตรงนี้หนูไม่เคยไปบ้านลุนหนูไม่เคยไปอะไรบ้านตะบกเลย
เหรอ
ไม่เคยเลยค่ะ
อืม
หนูไปสร้างทำอะไรกับครูบาอาจารย์ก็จะมาทำจากตรงนี้ให้แกหมดเลยค่ะคือลูกหลานคนไหนได้พรปุ๊บก็ทำตามสัจจะก็มาที่นี่ลูกหลานคนไหนได้โชคได้อะไรก็ตอนนั้นนะคะก็ซื้อ
อืม อืม
ก็เป็นเจ้าภาพเสาเข็มกันหมดเลยอะค่ะแต่สุดท้ายก็เลยแบบมันยุติก็เลย ครูบาอาจารย์ก็เลยนำเงินตรงนั้นนะคะไปสร้างพระเลยสร้างองค์สมเด็จพระปฐมอะค่ะ
อืม อืม
ใช่ถวายวัดถวายอะไรอย่างนี้อย่างวัดบ้านจานน่ะหลวงปู่หมุนนะคะ
อืม
ตรงนั้นพวกหนูก็ไปกันก็ไปสร้างพระที่นั่นใช่ค่ะเพราะว่า
อ่าฮะ เหรอ อืม
ท่านเล่าเคยมีคนเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่หมุนกับหลวงปู่สวงอ่ะท่านเป็นนี่กันนะคะครูบาอาจารย์ด้วยกัน
อืม วันเวลาที่ผันผ่านมา6 ปีที่น้องหนึ่งเคารพและศรัทธาบูชาหลวงปู่เอาไว้เหนือเกล้า ยามใดที่เดือดร้อนเข้าตาจน สิ่งที่น้องหนึ่งทำได้ก็แค่เพียงแค่กำเหรียญหลวงปู่สวงเอาไว้แล้วอธิษฐานจิตขอหลวงปู่ น่าเสียดายที่น้องหนึ่งโทรเข้ามาทางช่องช้าไปแค่วันเดียวไม่อย่างนั้น งานนี้ทางช่องจะต้องมีเฮกันยกห้องกับเลข907แน่ ในคลิปหน้า ติดตามน้องหนึ่งที่ได้เจออภินิหารจากหลวงปู่ว่า อภินิหารนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ